ชมปูก้ามดาบสีสันสวยงามแปลกตานะคะ จะพบได้ในช่วงน้ำทะเลลดลงต่ำสุด ซึ่งชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าชายเลน ที่บริเวณแหล่งท่องเที่ยวหินหัวช้าง ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรังนะคะ มีชาวบ้านและนักท่องเที่ยวชักชวนกันมาดูปูก้ามดาบ ที่มีสีสันสวยงามแปลกตา และมีให้ชมหลากหลายสีสันนะคะ บางตัวมีหลายสีในตัวเดียวกัน บางตัวก็มีสามสี บางตัวก็มีสองสี และบางตัวก็มีสีเดียว แต่ที่โดดเด่นที่สุดนะคะ พบกระจายอยู่ทั่วป่าชายเลนบริเวณนี้ คือปูก้ามดาบ ที่มีกระดองสีฟ้า ขาสีส้ม และมีขนาดลำตัวเล็กไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จำนวนมาก ออกมาหากินอยู่ใต้ต้นโกงกางนะคะ ที่เป็นดินโคลนปนทราย ที่มีแร่ธาตุแพลงก์ตอนและเศษซากพืชนะคะ ซากสัตว์อยู่อย่างสมบูรณ์ จัดว่าเป็นปูก้ามดาบที่หายากและไม่ค่อยพบเห็นบ่อยนัก นอกจากนี้นะคะยังพบปูก้ามดาบก้ามใหญ่กระดองสีดำลายขาว ก้ามสีส้มและปูกระดองสีขาว กระจายอยู่ทั่วป่า สร้างความเพลิดเพลินให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ สำหรับปูก้ามดาบนะคะ เป็นปูทะเลขนาดเล็ก มีกระดองเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู ก้านตายาวมีหลายสี เช่น สีฟ้า สีแดง สีเทาอมดำ สีเหลือง ซึ่งตัวผู้นะคะจะมีก้ามข้างหนึ่งใหญ่มากไว้สำหรับข่มขู่คู่ต่อสู้ และเรียกร้องความสนใจจากตัวเมีย ปูก้ามดาบนะคะไม่ได้จัดอยู่ในเมนูอาหารทะเลนะคะ เหมือนปูชนิดอื่นๆ และไม่มีชาวบ้านนำมาทำเป็นอาหารแต่อย่างใด แต่ยังมีโอกาสสูญพันธุ์นะคะ เนื่องจากบางพื้นที่มีการลักลอบจับไปขายในตลาดมืด เลี้ยงเพื่อความสวยงามในตู้กระจก จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการอนุรักษ์ไว้นะคะ
ไม่มี ไม่มี
ครับผม
เนี่ยครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ
สิ่งที่ เรียกว่านักท่องเที่ยวมาแล้วเนี่ย รู้สึกประทับใจก็คือว่ามีปูก้ามดาบ หลากหลายหลากหลายสีนะครับไม่ว่าจะเป็น สีฟ้าสี น้ำเงินหรือสีแดงสีเหลืองหรือสีส้มนะครับมีหลากหลายชนิดแล้วก็มีขนาดหลายไซส์นะครับ
ก้ามดาบที่นี่รูปร่างสีสันแตกต่างจากที่อื่นไหมคะ
คิดว่ามันจะมีความสดใสนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องของ ปูก้ามดาบเนี่ยลักษณะทั่วไปมันก็เหมือนกันในในประเทศไทยของเราเนี่ยคิดว่าน่าจะคล้ายคลึงกันหรือว่าเหมือนกันแต่สีนี่ครับที่นี่มันมีสีสดเหตุที่สีสดหรือว่าสีมันมันแปลกกว่าจากที่อื่นก็ดีเนี่ยก็เกิดจากว่าอาหารการกินของมันเนี่ยอุดมสมบูรณ์กว่าที่อื่น